เสียงอ่านหนังสือความหมายของการมีชีวิต Message from the Masters บทที่ 4 ตอนที่ 6 สร้างสายสัมพันธ์ที่เปี่ยมรัก แคโรกับผมจัดโปรแกรมฝึกเข้มแบบ Intensive Training Program ปีหนึ่งหลายโปรแกรม มีคลาสหนึ่งที่แคโรจับคู่กับชายคนหนึ่งที่ได้พบกับธาตุแท้ของความรัก นี่คือเรื่องจากแคโร หลายคนชอบถามดิฉันว่าเคยเจอไบรอันในชาติที่แล้วหรือเปล่า ตัวดิฉันเองทำการย้อนอดีตหลายครั้งเพื่อบำบัดปัญหาบางอย่าง แต่ไม่เคยย้อนจิตเพื่อหาอดีตชาติที่เจอกับเขาเลย เพราะไม่มีเหตุผลอะไรอื่นที่จะไปหาเขา นอกจากแค่อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรเท่านั้น สำหรับดิฉันแล้วรู้สึกว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะชาตินี้ดิฉันรู้สึกรักเขามาก และรู้สึกถึงหัวใจที่เชื่อมถึงกันระหว่างเรามาตลอด แต่นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุสำคัญเลย ที่คนอยากมาทำการย้อนอดีต เพื่อจะหาว่าคนสำคัญในชาตินี้ เคยเจอกันมาในชาติก่อนหรือไม่ อาเธอร์เป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้น วันนั้นเป็นวันที่2ของคอร์สฝึกเชิงอาชีพ Professional Training Course ดิฉันเพิ่งทำ Presentation จบไป อาเธอร์ ชายชาวแอฟริกาใต้ อายุประมาณ 60 กว่า เดินเข้ามาหา และถามดิฉันว่าช่วยแก้ปัญหาให้ทีได้หรือเปล่า ปัญหานี้เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาเข้าคอร์ส ดิฉันเลยบอกเขาว่าก่อนอื่นเลย ให้เขาลองปฏิบัติในกลุ่มดูก่อนสัก 2-3 วัน เพื่อดูว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้าง ดิฉันคาดว่าคำตอบที่เขาค้นหาอยู่จะเปิดเผยออกมาเอง เมื่อฝึกปฏิบัติเข้มในกลุ่มหรือเดี่ยว ถึงวันที่ 4 อาเธอร์มาหาดิฉันอีก และบอกว่าตอนที่เขาปฏิบัติกับกลุ่มมีอะไรบางอย่างกวนใจเขามาก ดังนั้นพอไบรอันทำการฝึกกลุ่ม เอ็กซ์ไซส์กลุ่มใหญ่ อาเธอร์กับดิฉันก็แยกไปอยู่อีกห้องหนึ่ง และเริ่ม one to one basics หรือการรักษาตัวต่อตัว ดิฉันถามอาเธอร์ว่าอยากได้อะไร เขาก็บอกว่าแม่ที่เขารักมากตายไปนานแล้ว เขามีหลาน4คน แม้เขาจะรักทุกคน แต่ก็มีคนหนึ่งที่เขารักที่สุด เขาสงสัยว่าหลานสาวตัวน้อยนี้จะเป็นแม่ของเขากลับชาติมาเกิดใช่หรือเปล่า เราตัดสินใจย้อนอดีตเพื่อจะดูว่าจิตใต้สำนึกของเขาจะนำไปสู่ชาติภพที่เขากับแม่อยู่ร่วมกันได้หรือไม่ อาเธอร์ยังบอกอีกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ visual เลย คือเป็นคนที่นึกอะไรเป็นภาพไม่ได้ และคิดว่านี่หรือเปล่าที่เป็นปัญหาระหว่างฝึกปฏิบัติมาตลอดอาทิตย์ ต่อไปเป็นจากผู้แปลนะคะ คนเราเกิดมาพร้อมกับความเชี่ยวชาญในภาษาที่ไม่เหมือนกัน บางคนชอบวาดภาพต่างๆ เห็นเป็นฉากหรือเรื่องราว เรียกว่ามีผัสสะแบบ visual ทำให้เวลา regression ย้อนจิตหรือในการ visualization จินตภาพ คนประเภท visual จะเห็นภาพชัดเจนก่อน ในขณะที่คนอีกแบบหนึ่งไม่สามารถเห็นภาพได้ จะมีปัญหาการจินตภาพ คือชี้นำอย่างไรก็ไม่เห็นภาพ แต่จะมีผัสสะที่ไวต่อความรู้สึกและอารมณ์มาก เวลาย้อนจิตหรือจินตภาพ พวกเขาจะรู้สึกถึงอารมณ์และอากาศได้ก่อน เช่น หนาว ร้อน เหงา เศร้า เรียกว่าพวก feeler จากผู้แปลค่ะ หลังจากการจูงจิต Induction สั้นๆ เพื่อย้อนเวลากลับไป อาเธอร์พบตัวเองในค.ศ. 1800 ประเทศอังกฤษ เขาเป็นเด็กชายและกำลังยืนอยู่นอกบ้าน เขาเห็นบ้านที่ตัวเองอาศัยอยู่กับครอบครัว แต่ยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาเป็นเจ้าของบ้านนี้หรือเปล่า ดิฉันสั่งให้เขาเข้าไปในบ้าน เขารู้ดีว่ามีคนอยู่ในบ้านนั้นที่เป็นพ่อแม่เขา แต่ก็เห็นหน้าไม่ชัด เขารู้ว่าตัวเองมีพี่น้อง แต่ก็เห็นภาพไม่ได้อีกเช่นกัน ดังนั้นเราจึงข้ามเวลาไปข้างหน้า ตอนที่อาเธอร์เข้าโรงเรียนประจำ ตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวเองมีพี่ชายกับน้องสาวอย่างละคน แต่พ่อแม่ยังคงรางเลือนสำหรับเขาอยู่ ชีวิตเขาดีมาก เขามีความสุขมากตอนอยู่โรงเรียนประจำ เขาได้รู้ว่าน้องสาวเขาในชาตินั้นเกิดมาเป็นแม่ของเขาในชาตินี้ เขาดีใจมากที่ได้รู้ เขาคิดว่าพี่ชายของเขาในชาตินั้นอาจจะเป็นลูกชายเขาในชาตินี้ ต่อมาเขาทำงานเป็นทนาย เราจึงข้ามไปถึงช่วงเวลาในวันแต่งงานของเขา แม้เขาจะกังวลเรื่องที่เขาเป็นคนเห็นภาพไม่ได้เลย แต่อาเธอร์กลับเห็นรายละเอียดวันแต่งงานได้ทุกฉากทุกตอน ในวันแต่งเขาเห็นพี่ชายและน้องสาวว่าอยู่ในงานด้วย เขายังเห็นว่าพ่อแม่มาร่วมงาน แต่ก็ยังไม่เห็นหน้าตาของพวกท่านอยู่ดี ยังจำไม่ได้ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร เคยเกี่ยวข้องกันไหมในชาตินี้ เขาดีใจที่พบน้องสาวและพี่ชายมากกว่า พิธีแต่งน่ารักมาก และอาเธอร์ก็มีความสุขมาก เขาอธิบายว่าการสมรสของเขาไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เกิดจากความเหมาะสม เขาโตมาพร้อมกับผู้หญิงคนนี้ และตระกูลของทั้งคู่ตัดสินใจว่าทั้งสองคนเหมาะสมกัน น่าจะแต่งงานกันเสียเลย สำหรับเขาถือว่าโอเค เพราะเธอก็เป็นเพื่อน ส่วนเธอก็เห็นเขาเป็นเพื่อนเช่นกัน ต่อมาพวกเขามีลูกด้วยกันหลายคน และอาเธอร์ก็กลายเป็นทนายที่ประสบความสำเร็จมาก การย้อนอดีตยังคงดำเนินไปถึงช่วงวันสิ้นใจของเขา อาเธอร์เห็นตัวเองเป็นคนแก่ล้อมรอบด้วยครอบครัวญาติมิตร ภรรยาและลูกๆเขา ใช้ชีวิตที่ดีมาก เขาบอกว่าชีวิตสมรสพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นความรัก เขารักภรรยาอย่างลึกซึ้ง และเขาทั้งสองกับลูกๆต่างมีความสุขจริงๆ เราไม่พบบาดแผลหรือความขัดแย้งในชาติภพนี้เลย เรากลับพบชายชราที่สิ้นใจท่ามกลางคนที่เขารักรายล้อม และแล้วอาเธอร์ก็หลุดเข้าไปสู่สภาวะที่เขาใช้คำว่า ที่คนในอเมริกาประเทศคุณเรียกว่าทอร์นาโด เขาข้ามไปอีกมิติหนึ่งแล้ว ที่นั่นอาเธอร์ได้เห็นคนที่เขารักมากมาย ทั้งญาติมิตร ลูกเมีย และเพื่อนฝูง รอเขาอยู่ เขาเห็นคนเหล่านั้นทั้งหมด แต่เขารู้ว่ายังไปหาพวกเขาไม่ได้ จนกว่าจะได้เจอวิญญาณที่จะมาบอกให้เขาทบทวนชาติภพที่ผ่านมา เขาต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนถึงจะผ่านต่อไปได้ กลุ่มวิญญาณขอให้เขามองทบทวนชีวิตทั้งหมด และดูว่าในชีวิตที่ผ่านมานี้ อะไรคือธีมหรือแก่นชีวิต เพื่อจะได้รู้ชัดว่าบทเรียนชีวิตของเขาในชาติที่พิจารณาอยู่ คือบทเรียนอะไร เขาพิจารณาอยู่พักหนึ่ง จึงบอกว่า บทเรียนคือการที่คนเราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตที่มีความสำคัญมาก หรือชีวิตที่เต็มไปด้วยการโลดโผนโจนทะยาน มีแต่เหตุการณ์น่าตื่นเต้นน่าจดจำอะไรขนาดนั้น เพื่อจะได้รับรู้ประสบการณ์แห่งความสุขและความรัก และเพื่อจะให้ความรักแก่ผู้อื่น อาเธอร์บอกว่ากลุ่มวิญญาณดูจะพอใจกับคำตอบมาก เขาจึงได้ผ่านไปเจอเพื่อนฝูงญาติมิตรอีกครั้ง เขาดูอิ่มเอิบปลื้มใจยิ่งนัก เขาจำได้หลายคน พี่ชายก็อยู่ที่นั่น พ่อแม่เขาไม่อยู่ แต่อยู่ที่อื่น พ่อแม่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเขา ซึ่งน่าสนใจมากตรงที่พ่อแม่ของอาเธอร์ในชาติภพนั้นไม่ชัดเจนสำหรับเขาเลย มีแต่ภาพเลือนรางมาตลอด ดิฉันถามว่าเขาเห็นน้องสาวหรือเปล่า ในตาของเขากวาดมองภายในเปลือกตาแล้วจึงพูดว่า ไม่อยู่ครับ แต่แล้วสีหน้าก็ฉายแววสดใสขึ้นมา โอ้ นั่นไง เธอกำลังมาแล้ว ผมเห็นเธอแล้ว ใช่แล้วใช่แล้ว เธออยู่ในกลุ่มเราด้วย เธออยู่กับพวกเราด้วย หลังจากปล่อยให้เขาตักตวงความสุขสักครู่ ดิฉันจึงได้ถามต่อว่า ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาบอกดิฉันว่า เรากำลังรอ กำลังรอ เหมือนรอการตัดสินใจว่าเมื่อไหร่ถึงจะไปเกิดใหม่ และเมื่อไหร่จะกลับมาอีก ดิฉันถามว่ามีใครอยู่ข้างๆบ้างไหม เขาตอบว่ามี วิญญาณชั้นครูหลายดวงอยู่ด้วย เขาบอกว่าวิญญาณชั้นสูงระดับครูกลุ่มนี้ พากันช่วยกันวางแผนว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างในชาติต่อไป ที่น่าสนใจมากคือ วิญญาณชั้นครูเหล่านี้ออกความเห็นต่อเมื่อเขาขอความเห็นเท่านั้น หากไม่ขอท่านก็ไม่ก้าวก่ายแสดงตัวใดๆทั้งสิ้น ดิฉันถามว่าเขาถามท่านถึงชีวิตชาตินี้ได้ไหม หลังจากนิ่งไปสักพักเขาก็ตอบว่าได้ ถามได้ ดิฉันจึงแนะนำให้เขาถามว่า ดวงวิญญาณของหลานสาวเขาในชาตินี้ ใช่ดวงวิญญาณเดียวกับคุณแม่ที่เขารักหรือเปล่า อาเธอร์เงียบไปนาน ในที่สุดเขาจึงเอ่ยว่า ท่านตอบคำถามแล้ว ท่านถามว่า เจ้ารักแม่ของเจ้าหรือเปล่า ผมบอกว่ารัก ผมรักแม่มาก พวกท่านก็ถามอีกว่า แล้วเจ้ารักหลานสาวเจ้าหรือไม่ล่ะ ผมบอกท่านว่ารักสิครับ รักมากๆเลย คำตอบของกลุ่มวิญญาณชั้นครูคือ เช่นนั้นแล้วจะแตกต่างกันตรงไหนเล่า สำคัญด้วยหรือว่าหลานสาวเจ้าใช่แม่ของเจ้าหรือไม่ใช่ ผมเลยพูดว่า จริงด้วยครับ มันไม่สำคัญเลย ความรักที่ผมมอบให้ทั้งแม่และหลานต่างหากที่สำคัญที่สุด เพราะรักก็คือรัก พวกท่านดูยินดีในคำตอบนั้นแล้ว แล้วอาเธอร์ก็ถอนออกมาจากการย้อนอดีต ความรู้สึกสุขใจเปี่ยมล้นจริงๆ เขาไม่ขอค้นหาอีกต่อไปแล้ว บทที่ 4 ตอนที่ 7 สร้างสายสัมพันธ์ที่เปี่ยมรัก ดวงวิญญาณของมนุษย์เราตั้งอยู่ท่ามกลางกระแสแห่งความรักที่เปี่ยมพลังยิ่งนัก เราไม่มีวันพรากจากคนที่เรารักอย่างเด็ดขาด แม้ว่าตัวเราอาจจะรู้สึกพลัดพรากหรือรู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้วก็ตาม การกลับมาพบกันอีกเป็นเรื่องสุดคาดเดาและน่าตื่นใจเหลือเชื่อ ไดแอนเป็นคนไข้ของผมเอง เป็นสาวสวยในวัย30กว่า ผมสีน้ำตาลตัดสั้น นัยน์ตางามสีน้ำตาลแดง แม้เรือนร่างเธอจะเล็กกระทัดรัด แต่บุคลิกภาพกลับเข้มแข็งมีอำนาจ ในฐานะหัวหน้าพยาบาลประจำแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลใหญ่ หญิงสาวต้องตัดสินใจในสถานการณ์เป็นตายมากมายทุกวี่วัน เธอชี้แนะพนักงาน เทคนิเชียน และพยาบาลมากมายอย่างคล่องแคล่วชำนาญงานเป็นประจำ ตอนมาพบผม เธอหงุดหงิดมากที่ตัวเองอายุ 35 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้แต่งงานเสียที ผู้ชายบางคนที่เธอคบหาด้วย ก็มักจะรู้สึกจ้องไปเลยเวลาอยู่กับเธอ และไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะโดนบุคลิกภาพที่แข็งมากของเธอ ข่มหมด แม้จะมีชายหนุ่มตั้งหลายคนขอเธอแต่งงาน แต่เธอกลับตัดสินใจแล้วว่า ตัวเธอจะไม่มีวันลงเอยกับใคร จนกว่าความสัมพันธ์นั้นจะเปี่ยมด้วยความรักแท้และดูดดื่มจริงๆ เธอปรารถนาคู่แท้แต่ยังไม่เห็นเขาปรากฏกาย หญิงสาวยังสัมผัสได้รางๆถึงความรู้สึกผิดกับความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่า จนบางครั้งเธอคิดเหมือนกับว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอที่จะได้รับความรักและความสุขในชีวิตเหมือนใครๆเขา ระหว่างการย้อนอดีตที่ชัดเจนยิ่ง ไดแอนพบตัวเองอยู่ในชาติภพประเทศอเมริกาเหนือหลายร้อยปีมาแล้ว ระหว่างสงครามล้างเผ่าอินเดียนแดง เธอเป็นชาวอพยพไปตั้งรกรากเป็นคุณแม่ยังสาวที่มีลูกชายน้อยวัยทารกให้ดูแล สามีเธอเดินทางไปไกลไม่อยู่บ้าน กระท่อมเคบินของเธออยู่กลางดงอินเดียนแดงที่กำลังจัดงานเลี้ยงฉลองล่าสัตว์ ทั้งเธอและลูกน้อยหลบไปซ่อนอยู่ในช่องลับที่สร้างไว้ใต้ประตู ลูกฉันอายุ1 หรือ 2 ขวบ ผมแกสีดำสนิท ตาสีน้ำตาลค่ะ เธอบอกผม แกน่ารักที่สุดเลย เธอเล่าเพิ่มเติม ผมรู้เลยว่าโศกนาฏกรรมกำลังจะเกิดแน่จากการที่เธอบรรยายถึงลูกน้อยและเหตุการณ์ตอนนั้น เขามีปานใต้บ่าขวาเป็นรูปเหมือนพระจันทร์เสี้ยวหรือดาบโค้งค่ะ เธอเล่าสืบต่อ ฉันมีผมยาวสีดำ ใส่เสื้อผ้าฝ้ายธรรมดามาก ผมดึงเธอกลับไปสู่ที่ซ่อนลับอีกครั้ง ไม่กี่นาทีต่อมา เธอเริ่มสะอื้นไห้ ผมจึงชี้นำเธอให้ลอยตัวอยู่เหนือเหตุการณ์ ถอยห่างออกมาแล้วสังเกตการณ์จากเบื้องสูง เหมือนกับเวลาดูหนัง วิธีการนี้ ผมสามารถช่วยให้เธอควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เวลาอธิบายจากชีวิตจากอดีตชาติ ฉันต้องหลบอยู่ในนี้ ไม่งั้นพวกมันฆ่าเราตายแน่ เราวางแผนแบบนี้ไว้แล้ว แต่ลูก ลูกเขาร้องไห้ ร้องไห้ใหญ่เลย ฉันต้องเอามืออุดปากเขา แต่ไม่ยอมหยุดสักที น้ำตาเธอไหลพรากอีกครั้ง ลูกตายแล้ว ฉันฆ่าเขา ฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าเขาเลย เขาไม่ยอมหยุดร้องเลย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อินเดียนแดงหาเธอไม่พบ แต่ชีวิตทั้งชีวิตที่เหลือของเธอแตกสลายย่อยยับด้วยความปวดร้าวและรู้สึกผิดบาปตลอดไป เธอไม่เคยยกโทษให้ตัวเองเลยชั่วชีวิต หญิงสาวคนนั้นยังมีลูกอีก2 คน ลูกและหลานเฝ้าดูใจอยู่ข้างเคียงในวาระสุดท้ายของชีวิตอันแสนเศร้าของเธอ การที่เธอเป็นแม่และย่ายายที่รักดูแลลูกหลานมาตลอด เป็นไปแค่เพียงช่วยบรรเทาความรู้สึกผิด ความละอาย และการลงโทษตัวเองของเธอให้น้อยลงบ้างเท่านั้น เธอสิ้นใจและวิญญาณลอยพ้นจากร่างแล้ว เธอบรรยายถึงแสงสีทองล้อมเป็นวงกลมที่สวยงามมาก ในวงแสงนั้น เธอได้พบกับบรรดาดวงวิญญาณของคนที่เธอรัก ซึ่งตายไปก่อนเธอ รวมทั้งสามีและพ่อแม่ของเธอด้วย แต่ลูกน้อยคนนั้นกลับไม่เห็นแม้แต่เงา กระนั้นก็ตาม เธอกลับรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่เปี่ยมล้นอย่างไม่น่าเชื่อ เสียงดนตรีแว่วคลอมากับแสงนั้น แต่เธออับจนไม่อาจหาถ้อยคำใดๆมาพรรณนาให้เหมาะใจได้ ทั้งแสง ทั้งเสียงดนตรีงดงาม ไพเราะเสียจน เสียจน หาคำไหนมาบรรยายไม่ถูกเลย มันเหมือนเราได้กลับบ้าน พวกเขากำลังต้อนรับฉันอยู่ ฉันกลับบ้านแล้ว หญิงสาวรู้สึกเจ็บแปลบด้วยความเศร้าที่ต้องพรากจากลูกหลานมา หากแต่ความปิติสุขที่เธอได้พานพบในแสงและในดนตรีนั้นช่างมากล้นท่วมใจ พวกเขาไม่เข้าใจว่าฉันไม่ได้ตายหรอก แม้ว่าจะทิ้งร่างมาแล้วก็ตาม ฉันยังรับรู้ทุกอย่าง ยังมีสติ คำว่าตายเป็นคำเรียกที่ผิดมาก ฉันยังไม่ได้ตายเลย แต่พวกเขาไม่รู้ถึงข้อนี้ เธอกล่าวถูกต้องแล้ว เราไม่เคยตายไปจริงๆหรอก เราแค่ขยายระดับของจิตรับรู้ให้กว้างไกลออกไปอีก ดุจเดียวกับเวลาที่เราเดินออกจากประตูไปสู่สภาพภายนอกที่สดใสสว่างกว่า ชัดเจนแจ่มแจ้งกว่าเท่านั้น สภาพรอบกายที่สดใสด้วยประกายแสง และแต่งแต้มด้วยเสียงสังคีตแห่งรัก หลายเดือนผ่านพ้นหลังจากการย้อนอดีตชาติครั้งนั้น ไดแอนกำลังปฏิบัติงานที่โรงพยาบาล กำลังตรวจคนไข้ชายวัย 41 ปี ที่เข้าโรงพยาบาลด้วยอาการหอบหืดกำเริบ เธอรู้สึกดึงดูดใจกับชายคนนี้ทันที แต่สมองเธอกลับทิ้งแรงดึงดูดใจไปเสีย แล้วตรวจร่างกายต่อไป ดวงตาเขาจับจ้องมองเธออย่างสำรวม ชายหนุ่มก็เช่นกันที่รู้สึกเหมือนผูกใจกับเธอแบบแปลกๆ อย่างกับคุ้นหน้ากันมาก่อนกับพยาบาลสาวสวยคนนี้ ทั้งคู่พูดคุยกระเซ้ากัน จึงพบว่ามีอะไรที่เหมือนกันหลายเรื่องทีเดียว เนื่องเพราะเขาป่วย เพราะโรคหอบหืด ไดแอนจึงต้องตรวจฟังปอดของเขา เธอแนบเครื่องสเตโทสโคปกับหลังของชายหนุ่ม ตั้งใจฟังมากกว่าจะตั้งใจมอง แล้วหญิงสาวก็แทบเป็นลม ลมหายใจค้าง เข่าอ่อนทันที เมื่อเธอเห็นปานรูปพระจันทร์เสี้ยว ใต้บ่าขวาของเขาคนนั้น เธอรู้ได้ในทันทีว่านี่ละเหตุการณ์ลึกซึ้งได้เกิดขึ้นแล้ว ไดแอนลองเลียบเคียงถามเขาว่าแต่งงานหรือยัง ยามนั้นน้ำตาแห่งความสุขเอ่อรื้นขอบตาเธอ เขาหย่าแล้ว ภรรยาของเขานอกใจไม่รู้กี่ครั้งระหว่างใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ท้ายสุดเธอทิ้งเขาไปหลายปีมาแล้ว เขาเจ็บปวดรวดร้าวและรู้สึกเหมือนโดนทรยศมาตลอด ความมั่นใจถูกทำลายยับเยิน เขาไม่ยอมแต่งงานอีก กลัวว่าจะถูกทรยศซ้ำสอง เขาคงทนไม่ไหวอีกแล้ว ถ้าต้องเจ็บช้ำซ้ำอีกครั้ง ตอนนั้นเขาพูดกับตัวเองในใจ ทำไมเราต้องเล่าเรื่องส่วนตัวขนาดนี้ให้พยาบาลคนนี้ฟังด้วยนะ เธอมีอะไรถูกใจเราเหรอ ผมเชื่อว่าการพบกันของชายหญิงคู่นี้ไม่บังเอิญ ความรักและความสัมพันธ์ที่คงค้างคามาจากอดีตชาติ และแผนชีวิตร่วมกันของทั้งคู่ ดึงเขาและเธอมาพบเจอกันอีกครั้ง ดวงวิญญาณสองดวงเป็นผู้วางแผนการพบกันของพวกเขาเอง วันนี้เธอกับเขาแต่งงานกันแล้วอย่างมีความสุขไปแล้ว ไดแอนไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า และรู้สึกแบกความผิดไว้อีกต่อไป ผมไม่เคยรักษาสามีของเธอเลย แม้ว่าใจน่ะอยากเจอมาก ความตั้งใจของผมไม่ใช่การไปรับรองว่าเขาทั้งคู่ผูกพันกันในอดีตชาติจริง เพราะการที่วิญญาณของพวกเขาจำกันได้ ปานที่ตรงกัน และความสุขที่พวกเขามีร่วมกัน แค่นั้นก็พอเพียงแล้ว ทั้งสองต่างรักกันมาก และความรักไม่ต้องการพิสูจน์ใดๆ ที่ผมอยากเจอก็เพราะอยากช่วยเขาให้หายอาการหอบหืด เพราะอย่างที่ผมเคยเขียนเล่าไว้ในหนังสือเล่มก่อนๆของผมนะครับว่า คนที่ตายเพราะขาดอากาศหายใจในชาติที่แล้ว จะเกิดมาเป็นโรคหอบหืดในชาติปัจจุบันนี้เอง จบบทที่ 4 ขอขอบคุณผู้แปลและแอดมินคุณอุดมเกียรติมาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟัง ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ